ชดาวอันนี้เป็นเมนูของวันนี้นะคะ ย้อนอดีตกันค่ะ สมัยเด็กๆนะคะ เป็นเมนูที่ประหยัด แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ผัดหมี่สีชมพูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงแล้ววิธีผัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องฉันทนา พานัว อาหารนัวๆจากแม่สู่ลูกเหมือนเคยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารง่ายๆ ประหยัดแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เป็นผัดหมี่สีชมพูนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกับเครื่องปรุงกันนะคะ ก็ส่วนผสมเรามีอย่างนี้ค่ะ มีซอสเย็นตาโฟ อันนี้เราหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องปรุงในตลาดสดทั่วไปนะคะ แล้วก็มีกะทิ กะทินี้เราจะใช้กะทิกล่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ กะทิสดก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้ 200 ml แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกเคี่ยว 3 รสนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมสับค่ะ น้ำตาลเอาไว้ปรุงเพิ่มนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ แล้วก็มี นี่ค่ะ เส้นหมี่ขาว เป็นหมี่แห้งก็ได้หมี่สดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นหมี่แห้งให้เพื่อนๆแช่ไม่ต้องนานนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละแล้วนิ่มแล้วผัดแล้วจะเละ แล้วก็มีถั่วงอกสด วันนี้เราใช้หมี่ขาว1ห่อนะคะ แล้วก็ถั่วงอกสด10 บาท เรามาดูท็อปปิ้งกันนะคะ ท็อปปิ้งเขาก็จะมีไข่เจียวหั่นฝอยนะคะไข่เจียวนี่เราไม่ได้มีวิธีทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่คิดว่าเพื่อนๆแม่ๆคงจะทำได้ทุกคน แล้วก็อันนี้เราแยกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นส่วนที่สำหรับใส่ในตอนผัดแล้วก็เป็นโรยหน้านะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ เป็นเต้าหู้ขาวหรือเต้าหู้เหลืองก็ได้นะคะ ทอดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทอด อันนี้ทอดไม่ต้องให้เขากรอบมากแข็งมากนะคะ เอากรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชสำหรับเอาไว้ผัด มีน้ำเปล่าเอาไว้เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูวิธีการผัดหมี่สีชมพูกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เรามาเริ่มวิธีผัดกันนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่น้ำมันเพื่อผัดกระเทียมให้หอมนะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปค่ะ เราผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ จริงๆเมนูนี้มีขายที่บ้านเราทั่วๆไปนะคะ แต่อยากให้ลองทำทานกันค่ะ เข้ากับยุคสมัยนี้นะคะ ที่มีโรคมีอะไรป้องกันความสะอาด ไม่ต้องออกไปที่ตลาดเสี่ยงค่ะ พอกระเทียมเขาหอมแล้ว เราก็ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ กะทินี่ 200 ml นะคะ เดี๋ยวเราลองให้กะทิเดือดนะคะ อันนี้ผัดได้ถ้าผัดเป็นอยู่แล้วหรือทำทานอยู่แล้ว อาศัยดูเทคนิคก็ได้นะคะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ย ต่างคนต่างมีเทคนิคนะคะ เผื่อแลกเปลี่ยนกันนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ซอสเย็นตาโฟ อันนี้เราใส่ได้ตามชอบนะคะ เขาไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป ถ้าเราชอบสีสดใสเราก็ใส่เยอะ วันนี้ใส่4ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเราสีจืดไปเราเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผัดหมี่นี้เขาจะออกหวานนำนะคะ แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก3รสเราเลยนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม อันนี้เราจะใส่ไปสัก3ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แต่ถ้าไหนที่ไม่มีมะขามเปียกเคี่ยวก็เติมน้ำตาล3ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ได้ แล้วก็ไม่งั้นก็ชิมดูค่ะ ว่าชอบรสไหน ชอบหวานมากน้อยแค่ไหน เราก็จะใส่ เกลือนะคะ ใส่เกลือนี่เราใส่ไป สักปลายช้อนชาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสเราค่อยเติมได้นะคะ แล้วเราก็เคี่ยวไปค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าได้ใส่น้ำมะขามเปียกไปแล้ว เดี๋ยวเราขอชิมรสชาติก่อน ว่ารสจะเติมมากเติมน้อยแค่ไหนนะคะ ความเค็มพอดีเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเติมน้ำตาลนะคะ อันนี้เขาจะออกหวานนำนะคะ เมนูนี้ค่ะ เราใส่ไปสัก2ช้อนก่อนนะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเปล่าอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะถ้าเกิดน้ำกับเส้นเขาไม่พอดีกัน จะทำให้เส้นเขาแข็ง แต่ถ้าเยอะไปก็ทำให้เส้นเละได้นะคะ อร่อยเลยค่ะ พอดีเลยค่ะรสชาติ ถ้าสำหรับท่านไหนไม่ทานหวานก็ทำเป็นรสกลางๆไว้นะคะแล้วค่อยปรุงเอานะคะ พอเขาเดือดได้ที่แล้วเราเติมน้ำนะคะน้ำเปล่า1แก้วนะคะ น้ำนี่เราค่อยเติมได้นะคะพอเราใส่เส้นไปถ้าดูว่าเส้นเขายังแข็งอยู่เราก็สามารถเติมได้นะคะ อันนี้สำหรับเส้นไวๆ1ห่อนะคะ เตรียมเส้นเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เส้นเรายังจะออกแข็งๆนิดนึงอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นเส้นนิ่มนี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะเละไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาต้อง เดี๋ยวเขาจะค่อยๆงวดแห้งลงไปนะคะ พอดีกับเส้นเขาสุกพอดีค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ น้ำเขาเริ่มงวดนะคะ แต่เส้นเขาก็ยังดีอยู่นะคะไม่เละยังเป็นเส้นอยู่ เด็กๆชอบทานนะคะเนี่ยค่ะผู้ใหญ่เด็กชอบทาน เนี่ยค่ะเขาเริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็กลับด้านอย่างนี้นะคะไม่ต้องไปขยี้เขานะคะเดี๋ยวเส้นเขาจะหัก เราไม่สวย เนี่ยค่ะเส้นเขาเริ่ม ได้แล้วนะคะพอน้ำเขาแห้งนี่คือเราก็ใส่ ตามไปด้วย ถั่วงอกเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือทุกครั้งก่อนทำอาหารนะคะอันนี้เราใส่ครึ่งนึงนะคะเดี๋ยวเราไว้เป็นด้านข้างท็อปปิ้งครึ่งหนึ่ง เราก็ผัดเลยค่ะ ตอนผัดนี้เราก็ทำพริกเอานะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปขยี้เขาเส้นจะหัก เนี่ยค่ะ สีหวานแหววมากเลยค่ะ รสชาตินี้ก็จะออกหวานนำนะคะแต่ถ้าไม่ทานหวานก็ทำเป็นกลางเอาไว้ปรุงนะคะใส่พริก ใส่น้ำตาลเพิ่ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขอใส่ไข่เจียว ที่เราหั่นไว้นะคะ ไข่นี่ตามใจชอบเลยนะคะใส่เยอะใส่มากใส่น้อย อันนี้ของเราเนี่ยไข่6ฟองค่ะเบอร์0อันนี้เราก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวเอาไว้เป็นท็อปปิ้งครึ่งหนึ่งนะคะ นี่โอ้โหน่าทานไหมคะ ทำไม่ยากนะคะแต่ขั้นตอนเขาเนี่ยจะพิเศษกว่าผัดอันอื่นหน่อยก็คือ ผัดเส้นนี่จะต้องน้ำต้องกะกันพอดี แต่ก็ไม่ได้ว่าเขาจะเติมไม่ได้นะคะเขาเติมได้ค่ะ เราค่อยเติมไปก็ได้ค่ะแล้วก็ปรุงรสชิมที่เราชอบได้ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะผัดหมี่สีชมพู เดี๋ยวไงเรามาดูช่วงที่เราจัดเสิร์ฟจัดจานกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูช่วงที่จัดจานกันนะคะ ค่ะเราก็ได้ผัดหมี่สีชมพูเสร็จแล้วนะคะจัดจานเรียบร้อยน่าทานไหมคะเมนูนี้ประหยัดถูกและทานได้ทุกวัยด้วยนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเราเห็นกันนะคะ ผัดหมี่สีชมพู ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องฉันทนา พานัว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ